ครับสวัสดีครับผมประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมา ครับก็เทศบาลตำบลทับมานะครับ ในเรื่องเปิดภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็มาตรการ ป้องกันความปลอดภัย กับนักเรียนในสถานศึกษาเนี่ยนะครับก็เทศบาลได้เตรียมความพร้อมนะครับ ในเรื่องของการสถานที่นะครับ อาคารเรียน ห้องน้ำ ภาชนะที่เราได้ ทานอาหาร นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะที่สำคัญยิ่งก็คือหนึ่งเราก็ต้องใช้ตรวจ เอ ที เค ไปตามมาตรการของสบคจังหวัดนั่นแหละนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนมาแล้วก็เป็นไปตามระยะ นะครับ เราก็ใช้ จัดห้องเรียนพักตัวผู้ที่ ได้รับเชื้อโควิดเช่นนักศึกษาเนี่ยนักเรียนเนี่ยได้รับเชื้อโควิดเราก็มีห้อง กับพักพักพักไว้ไว้ต่างหากพิเศษนะครับอันนี้ก็คือเราก็ได้จัดเตรียมนะฮะ ฉะนั้นมาตรการทั้งหลายเนี่ยนะครับ เเราเองก็ มีความมั่นใจนะ ว่าเราได้ ได้เตรียมความพร้อมเนี่ย สมกับที่เรารอ นะ รอที่เราจะได้เปิดภาคเรียน นะ onsite เนี่ยนะ มีมาหลาย on นะครับถึงท่านโอกาสที่ได้ on demand มั่งนะ on air มั่งนะครับ ออนไลน์บ้างเนี่ยนะครับ ฉะนั้นถามว่า คุณภาพ ครูกับนักเรียนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะผมดูแล้วว่า ส่วนใหญ่ ถ้าถามใจมันมีประสิทธิภาพกับนักศึกษาเนี่ย ผมว่ามันมันมี มีความผูกพันน้อยแล้วเราไม่ได้สอนโดยใช้อะไรไหมครับ ใช้สื่อนะสื่อครู สื่อการเรียนการสอนที่เรากำหนดทิศทางไว้ สื่อชักจูงทั้งหลายเนี่ยนะครับ ฉะนั้นมาช่วงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ผมมีความเชื่อมั่นว่านะฮะ รัฐบาลเนี่ย ได้ควบคุมการแพร่ระบาดนะโควิด สิบเก้า แล้วกำหนดเปิดเรียนนะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่เป็นคุณค่าใหญ่ นะฮะ ของประเทศชาติ นะครับถึงแม้เด็กเนี่ย จะเรียน ทางออนไลน์ก็ตามเด็กก็อาจจะเก่งในระบบนะเทคโนโลยีอันนี้ก็ได้บวกนะครับ แต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยมาตรฐาน นะการศึกษาเนี่ยผมคิดว่ามันยังยังยังไม่ครบถ้วนนะครับยังไม่ครบถ้วน ถ้างั้นเปิดออนไซต์เปิดเรียนเต็มร้อยเนี่ย ผมว่ามันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกลับมาสู่สภาพเดิมเนี่ยนะครับหนึ่งเด็กก็จะได้มีสติปัญญาแล้วก็ เราจะได้วิเคราะห์ นะ นักศึกษานักเรียนได้วิเคราะห์ผู้ปกครองนะครับเรื่องพวกนี้มันมีเรื่องที่ที่มีความสำคัญนะครับ เพราะงั้นเราจะได้มาปรับการบริหารสถานศึกษาให้ให้สมสมสมดุล นะตามที่กระบวนการที่เรา มีการจัดวางแผนเรื่องจัดการศึกษาไว้ของเทศบาลตำบลทับมาครับครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนและผู้ปกครองนะครับ หลังจากที่กรมนะได้เปิดสอบนะสายงานผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ขณะนี้เนี่ย นะครับสายงานผู้บริหารท้องถิ่นที่สอบบรรจุนะครับ ติดในระดับหัวหน้าฝ่ายนะรุ่นผอ.กอง นะหรือรุ่นรองปลัด นะปลัดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสายงานผู้บริหารท้องถิ่นมีกลไกสำคัญอย่างยิ่งนะครับดังนั้นช่วงนี้เนี่ย เทศบาลทับมาเนี่ยนะก็เกิดความพร้อมด้านบุคลากรขึ้นเยอะ นะครับ ขึ้นเยอะ หลังจากเปิดภาคเรียนเนี่ยนะเราได้รับ นะฮะ บุคลากรซึ่งเป็นสายงานผู้บริหารเนี่ยสถานศึกษาผอ.โรงเรียนผอ.กองเนี่ยนะครับหัวหน้าควาย นะฮะ ที่มา ทำงานให้กับสถานศึกษาทำงานให้กับกองอื่นๆใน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 สังกัดท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ นะดีขึ้นเยอะเลยเพราะมันเป็นสายงานผู้บริหารนะครับถือเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ นะครับได้ทำงานมาจนกว่าถึง สายงานผู้บริหารเนี่ยนะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงผู้ปกครอง เราได้ ประวัติ นะคนที่ขอลงเทศบาลตำบลทับมาในสังกัดของโรงเรียนเราเนี่ยนะครับเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับซึ่งมีประสบการณ์ โรงเรียนที่มีค่านิยมของจังหวัดนะ ของนครระยอง นะครับ ของจังหวัด นครราชสีมาอะไรเงี้ยนะครับที่เราได้รับบุคลากรด้านสายบริหารระดับผอ.นะครับฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับ แต่จริงๆเลยนะครับท่านพี่น้องประชาชน ถึงแม้จะ จังหวัดเราสีฟ้าก็ตามนะเรื่องของมาตรการโควิดเนี่ยนะครับ พวกเราเองเนี่ยนะครับก็จะต้องระมัดระวังอยู่อยู่ตลอดนะครับ นะอยู่ตลอดนะ แต่ก็ถือว่า ถ้าได้มาขนาดนี้เนี่ย นะฮะนายกเองก็ถือว่าพวกเราเนี่ยนะครับได้ระวังตัวเองแล้วก็ได้ ผ่านประสบการณ์นะสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมาเยอะ นะครับเยอะแล้วแหละในชีวิตพวกเรา ในในสมัยที่เกิดมาในช่วงนี้นะครับ การมีแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ชีวิตเช่นเดียวกันทุกคนแหละครับฉะนั้นหลังจากนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะ ก็เช่นเดียวกันเราก็จะต้องระมัดระวังนะ ระมัดระวังนะครับ แล้วก็อยากจะฝากอีกท่านหนึ่งที่มีผลกระทบ ต่อพวกเราทุกคน ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ นะครับ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การพัฒนาชาติบ้านเมืองเนี่ย ก็ของที่มันจะมันลดเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากแหละครับแต่ว่ามันจะขึ้นโดดเศรษฐกิจ ค่าครองชีพสูงเนี่ยเร็วเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้จักมาสถานการณ์อะไรนะครับแต่เรางี้ดีกว่า ทุกอย่างเนี่ยบังคับมันไม่ได้ นะครับ แล้วแต่สถานการณ์จะปรับบริหารนะครับ ดังนั้นช่วงที่ นะเศรษฐกิจ ข้าวของแพงเนี่ย เราก็หันมาดูตัวเราเองแล้วกันช่วยกันนะเซฟตัวเองหาทางประหยัด นะครับ ในช่วงหนึ่งบางทีบางครั้ง ในการแก้ปัญหาของด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ที่มันจะเติบโตไปได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็คลี่คลายนะครับคลี่คลายเฉยๆดังนั้นก็อย่าไปวิตกกังวลอย่าไปท้อแท้ในเรื่องของ นะด้านเศรษฐกิจมันข้าวของแพงก็ตามนะครับจริงๆน้ำมันแพงเนี่ยมันก็ต้องปกติอยู่แล้วแหละ นะครับมันเป็นประวัติมานานแล้ว ถ้าน้ำมันแพงเนี่ยนะข้าวของมันก็จะต้องแพงขึ้นมาเรื่อยๆตามไปตามลำดับ นะครับ เพราะเรา การขนถ่ายสินค้าการส่งขนย้ายสินค้ามันก็ยังใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่นั่นแหละนะครับดังนั้นก็อันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ มีอย่างเดียวก็คือหนึ่งหลังจากความกินอยู่ที่ safe safe โควิดมาสองปีเศษ ก็มาเจอปัญหาช่วงนี้อีกนิดหนึ่งก็มีผลกระทบต่อพวกเรา นะแต่ยังไงก็ตามนะครับ เชื่อได้เถอะว่าขอให้มีงานทำ ดีกว่าช่วงโควิดกันแล้วข้าวของแพงก็ดีกว่าช่วงโควิดกันแล้วกัน ถ้าโควิดหาย กับข้าวของแพงมาระดับหนึ่งเนี่ย ถ้าผมเลือกนะผมเลือกข้าวของแพงมากกว่านะเพราะว่าโควิดมันทำอะไรไม่ได้เลย มันเป็นบางอาชีพอะครับดังนั้นพวกเราจะมีผลกระทบเยอะนะครับ ขอให้โควิดหายแล้วข้าวของแพงบางส่วนก็จะไม่เป็นไรเราก็ควบคู่มันไปนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชน ชาวธรรมาและชาวจังหวัดระยองนะครับเรามีความเข้มแข็งนะครับ แล้วเรามีความขยันหมั่นเพียรกันไว้นะครับเซฟ นะในเรื่องของการใช้จ่าย นะฮะเป็นบางอย่างบางส่วนซะ นะประคับประคองไปแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั่นแหละในสมัยนั้นเราเคยเจอแล้ว นะครับและพระรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับก็ได้ดำรัสให้ พี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับ ใช้แบบพอเพียงนะครับแบบพอเพียงครับก็ฝากไว้ความห่วงใยนะจากผู้บริหารท้องถิ่น เทศบาลตำบลทับมานะครับกับนโยบายนะการที่เปิดภาคเรียนเรื่องของการป้องกัน มาตรการทั้งหลายที่เกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงท่านผู้ปกครอง นะครับที่โรงเรียนเรามีพื้นที่ไม่เยอะ นะครับเรามีพนักงานมีบุคลากรมีความเข้มแข็ง มีกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มามี แมวมองนะในเรื่องของความปลอดภัยนะพี่น้องลูกหลานท่านอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์นะฮะงั้นส่งลูกหลานมาเรียนกันเถอะไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลอะไรสิ้นนะเราถือว่าเรามีบุคลากรมี คณะทำงานเอาใจใส่นะฮะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดียิ่งครับก็ช่วงนี้ก็คิดว่า ได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง นะทั้งด้านการศึกษาการเตรียมความพร้อม ทั้งด้านเศรษฐกิจในปัจจุบันนะบางเรื่องบางส่วนนะครับมาตรการทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ขอฝากไว้แล้วก็ขอสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทับมาไว้เท่านี้ก่อนโอกาสหน้านะครับเรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็มาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ